เฮ้ยเร็ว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  ได้เวลาประมาณหนึ่ง
โอ้โหนี่เร็วมากจนภาพแม่งแบบว่าเห็นไหม
Bullet time bullet time
อาจารย์คะ
ยี่
ต้องวิ่งเวลาวิ่งต้องทำแก้มกับผือด้วย
เบียร์เบียร์แต่แชมเปี้ยน
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของเล่น
เอ้า
อ้าวอ๋
ของกิน
นี่อะไรอ่ะ
อ
ไม่ใช่วิ่งเปรี้ยวด้วยค่ะอาจารย์
ครับอันนี้
วิ่งเปรี้ยวเขาไม่ใช้ไม้นี้ใช่ไหมฮะอันนี้
ฮะ
ใช่
วิ่งผลัดครับป้าย
อะไร
คือคือแถวบ้านครับ
ครับผม นี่วิ่งผลัดครับ
อะไรอาจารย์เมื่อกี้เราก็ซ้อมกันทำไมไม่บอกก่อน
นะครับผม ครับผมวิ่งผลัดนี่เวลาเขาวิ่งผลัดเขาวิ่งอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่นะ
ครับผม
แล้ววิ่งเปรี้ยวคืออะไรคะ
คือ
วิ่งเปรี้ยวคือเวลาเขาวิ่งวนกันแล้วเอาผ้าตี
อ๋อ
แล้ววิ่งให้ทันกันอย่างเงี้ยแล้วก็
เฮ้ยอ๋อเหรอเหรอวิ่ง
ใช่เหรอคะ
ครับผม
วิ่งวิ่งวิ่งเปรี้ยวแถวบ้านผมไม่ถือไม้นี่นะถือไม้หน้าสาม
อะไรครับ
วิ่งไงเปรี้ยวเลยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็ตี
ครับผม
เฮ้ย
ต้องเออต้องเปรี้ยวก่อนถึงจะเดินโดนได้
เออเปรี้ยวเปรี้ยวเลย
นี่ไงนี่คือสารตั้งต้นที่คุณน้องนิรมน
คุณนิรมน
ค่ะ
น้องนิรมนมา
หรือเรียกว่าเรียกเรียกสั้นๆว่าน้องมน
น้องมนน้องมน
อ่า
น้องมนแล้วกัน
น้องมน
หนองมน
น้องมน น้องมนเนี่ย
อ๋อ
แต่เราเห็นเห็นภาพนี้เป็นอย่างดีคุณผู้ชมครับเวลาเราไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเรามักจะเห็น
ครับ
ธุรกิจข้าวหลาม
อือฮึ
ซึ่งวางเรียงติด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 กัน
ครับ
บางร้านเนี่ยก็จะมีสองสามล็อก
สิ่งหนึ่งที่พวกเราพยายามจะหากันมากันมานะน้องมนนะก็คือว่าเฮ้ยข้าวหลามมันมีที่มาไงวะจันตอง
ค่ะ ใช่เราต้องสืบประวัติก่อนเลยก่อนก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ขายเก่งแล้วก็ทำอร่อยแค่ไหนนะคะ
สืบประวัติกันเลย นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
ถ้าเราไม่ได้ศึกษามาตั้งแต่แรกว่าจริงๆแล้วข้าวหลามคืออะไร
นั่นน่ะสิคือนะเพราะว่าจริงๆนะน้องมนผมต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่
อืมถูกถูก
ค่ะ
ก่อนที่คิดจะพัฒนาก่อนที่คิดจะดีไซน์หรือออกแบบอะไรเราควรที่ต้องไปรู้จักตัวตนมันก่อนข้าวหลามนี่นะครับมันมีสองพันนะครับก็คือมีหลามกับเหลือมนะครับ ฮะ
นั่น
งูนะครับนั่นน่ะ
ครับ
ครับผม
เฮ้ยผมอุตส่าห์หามาเลยนะเอาผิดแล้วครับ ผมบอกเลยนะครับการหาข้อมูลสำคัญที่สุด อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่าอ่าผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วนะครับเทคนิคการหลามข้าวเนี่ย
อืม
มันมีมานานมากนะครับ
หลามนี่มันมีความหมายอะคะหลามข้าวก็คือการอะไรสักอย่าง
อ่าอ่า หลามข้าวคือการเผาข้าวในกระบอกไม้
อ๋
เฮ้ย
เนี่ย
อ
พูดเป็นเล่นพี่ผมนี่เข้าใจว่าเออมันมันไม่รู้ว่ามันเป็นแบบกระบอกอะไร
มันหลามดิอะมัน
อ่ามันคือนี่นี่คือการหลามข้าวการการ
อ๋อหลาม
อ๋อ
การคือเอาเอาข้าวใส่ลงไปในกระบอกกระบอกแล้วก็เอาไปเผาไฟ
หลามนี่ อ๋
คือมันเหมือนหุงข้าวข้าวหุง
เนี่ย เหมือนหุงข้าวเหมือนการหุง
ออย่างงี้อย่าง
ข้าวหลาม
ข้าว
งี้
อืม
นี่อ๋อผมรู้เองเหรือเปล่านี่นี่ทีมงานหามาให้นี่
ครับ ผมก็ว่าเอ๊ะ
<laughs> นี่คุณสุจิตวงศ์เทศที่เคยกล่าวไว้เลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าเอ่อ
เขาเป็นใครคะ
โอเค
ฮะ
เขาเป็นใครคะคุณสุจิต
ไม่รู้ไม่ไม่สนิทเหมือนกัน
ไม่สนิท <laughs> ครับผมครับผม
ผู้ค้นคว้าเรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมโบรา
อ่า
อ๋อฮะ
ณนะครับถ้าใครถ้าใครเคยอ่านเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จะต้องรู้จักคุณสุจิตวงศ์เทพเป็นอย่างดี
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะ
นะครับจะบอกว่าการหลามข้าวหรือหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่เนี่ย
ครับ
เป็นวิธีที่ใช้กันในหลากหลาย ในหลากหลาย
อืม
ประเทศในแถบนี้นะแล้วก็
อ๋อไม่ใช่แค่บ้านเราอย่างเดียว
เราจะเจออย่างเงี้ยมันมีวัฒนธรรมรากเหง้ามายาวนานมากเพราะว่าเรา
ค่ะค่ะ
อืม
ไปเจอ เจอกระบอกข้าวที่เขาใช้หลามกันเนี่ยในหลุมศพที่บ้านเชียง
อ่า เฮ้ยจริงป่ะพี่
อ่า
คือมัน หรอ
วัตถุศพถูกพบในพิธีฝังศพ
ค่ะ
เช่นหม้อลายเขียนสีของบ้านเชียงเนี่ยคือคือเวลาเขาจะฝังศพจะมีไอเนี้ย ฝังไปด้วยแต่ว่ามันมีวัฒนธรรมมานาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถ้าถ้าอย่างนี้ผมสันนิษฐานได้ทันที
ครับ
มันเป็นการประหยัดพลังงาน
ยังไงฮะ
ไหนๆจะเผาหม้อแล้ว
ครับ
หลามข้าวไปด้วยเลยแล้วแม่เอาออกก็ฝังอยู่อย่างนั้น
เอา
แล้วก็เอามากินไม่กิน
อ้าวไม่กินฝัง
<laughs> อ่ะ
ฝังไปพร้อมกันนั้น
อ๋อ
อาจารย์อาจารย์ตองนะครับจะถ้าจะตามไปหักคออะไรก็ที่คนนี้นะครับไม่ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
นะฮะ ไม่ใช่มัน มันจริงเหรอคือมันมีข้าวหลามอยู่ในหลุมศพจริงเหรอพี่
ใช่ใช่คือจริงๆผมผมอ่านแล้วผมเข้าใจว่านะ
ครับ
ค่ะ
คือคือเมื่อก่อนเนี่ยไอการหลามข้าวนี่ก็คือเหมือนการหุงข้าวอย่างที่น้องฝ้ายว่า
ค่ะ
อืมอืมอืม
ปกติอะแหละ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมหุงข้าวคือไม่มีหม้อดินไม่มีภาชนะไง
ใช่ใช่ อ๋อโอเค
อืม
ก็ใช้กระบอกไม้เนี่ยเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวหุง
แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วการหุงด้วยข้าวด้วยด้วยด้วยกระบอกไม้เนี่ยมันมีคุณสมบัติทำให้ข้าวเนี่ยมันดีกว่าการหุงด้วยหม้อดินแบบธรรมดาโอ้
นี่ นี่
ใช่แล้วมันมันจะมีกลิ่น
โห
เห็นไหมเห็นไหม
หอม
ค่ะมันมีกลิ่น
ของไม
นี่
หอมจริง
เห็น้ไหมคุณผู้ชม
นั่นนั่น
เออมันมีกลิ่นจริงจริง
งั้นงั้นงั้นแสดงว่าไอ้วัฒนธรรมการกินข้าวหลามหรือการทำข้าวหลามนี่มีมานานนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีก็เพิ่งมามีอยู่ที่หนองมนหรืออะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะฮะ
ๆค่ะ ใช่ แล้วมันก็เป็นการการลักษณะของการกินข้าวเหนียวในแบบต่างๆของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะมีแตกต่างกันนะคะอย่างเช่น
อ่า
อืม
ภาคใต้นี่เขาก็จะมีประเพณีการการให้กินข้าวเหนียวก่อนแต่งงานด้วย
อ๋อการกินเหนียวใช่ไหมของภาค่ใต้อืม
ใช อืมอืมอันนี้ก็มีอีกหลายอย่างเลยแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็เป็นการผสมเครื่องปรุงหลายๆอย่างลงไปเพิ่มให้แบบข้าวเนี่ยปรุงให้มันอร่อยมากขึ้นด้วยการใส่พวกกะทิค่ะใส่แล้วก็
กะทิ อ๋
อืม
ถัดมาก็ใส่เผือกแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ
คือปกติมันหุงได้ทั้งสองแบบทั้งข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยแต่ว่าส่วนมากเขาก็นิยมข้าวเหนียวมากกว่า
ใช่สิ ใช่สิ
ก็เลยก็เลยจากจากของคาวก็เลยกลายเป็นของหวานไปด้วย
ใช่
นี่แหละเป็นสาเหตุที่แม่คนนี้ละมน
จริงๆแล้ว
<laughs> แม่น้องมนนี่ขายเนี่ย
คือ แม่น้องมนใช่ไหมผมจะบอกว่าผมเนี่ยเรื่องวัฒนธรรมการกินเนี่ยผมเนี่ยศึกษามาเป็นอย่างดี
ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
เรื่องอาหารในกระบอกเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ข้าวหลามอย่างเดียวนะ
ฮะ
อย่างที่คนอีสานเนี่ยเขาเข้าป่าเข้าดองเข้าดอยไปไปตัดทำสวนทำไร่เนี่ยเขาก็เอาแกงเอาเอาอาหารเนี่ยใส่อันนี้ไป
ครับ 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 อ๋
มันเลยเป็นที่มาของคำ
อืม
อ
ว่าข้าวแดงแกงกระบ้องไง
แกง
แกงกระบ้าง
อืม
กระบ้อง
แกงกระบ้างแกงกระบ้างคือมันก็เนี่ยมันก็คือกระบอกนี่แหละเขาก็เอา
ค่ะค่ะ
เออเออ
สะพายไปแล้วก็เอาขึ้นไปกินไง
จริงจริงๆไอ้เก็บ
เป็นการเก็บอาหาร
เก็บอาหาร
อาหารไว้ในไว้ในกระบอก
ใช่
มันก็คือเป็นแพคเกจจิ้งอันหนึ่งอ่ะ
ไม้ไผ่ อ๋อ
มันก็คลาสสิกนะผมว่า
เป็นเป็นภาชนะด้วยเป็นแพ็กเกจจิ้งด้วย
ใส่น้ำดื่มอะไรอย่างนี้เนาะมันก็มี
ก็
นะ
เหมือนกัน
แหมก็ใครไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นจำได้ไหม
อ่าอ่า
อ๋อค่ะ
เวลาเขาเสิร์ฟชาชาเขียวร้อนเนี่ยเขาก็ทำมาเหมือนใส่ในกระบอกไม้ไผ่แต่ว่าอันนั้นเป็นพลาสติกไง
อ่า
แสดงว่ามันเป็นวัตถุดิบที่สามารถทนความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยมั้ง
ก็ดีแต่ว่าแล้วมันมีมันมีเรื่องของ image ของความเป็นเอเชียอะไรอยู่
เอ
ในตัวเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ
ผมว่า
อืม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แสดงว่า
ครับ
ชิมหน่อยได้ไหมคะ
อ้าวเนี่ยนะกินนะผมผมผมเล็งเห็นแล้ว
แสดงว่านอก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 จากได้ได้เรื่องของการเก็บ
ครับ
เก็บ ภาชนะเป็นภาชนะที่ใช้เก็บได้
ตัวเองกินหน่อยไหม
หุง อ่า
ครับผมอื
อื
อ๋อ
ม
น่ารักเชียว
ม น่า
อืม
อันนี้ก็เป็นเพิ่มวัตถุดิบแบบเช่น
รักเชียวนะ
เพราะเพราะเราพูดไม่จบอ่ะ
ใส่ใส่ ข้าวเหนียวได้
เลียแล้วบาดปากขึ้นมาทำไมเนี่ยแหม
ก็แต่เป็นภาชนะที่ใช้เก็บได้ใช้หุงต้มได้ใช่ไหมฮะยังใช้แบบสามารถที่เอาไปไหนมาไหนได้เนี่ย
ครับ อ่าถูก
อะไรโน้ต
สามนาที
อ๋อ
นี่เขาเขาหวังดีเขาไปขู่เขานะฮะฮะอะไรนะ
ตา อ๋ออ๋ออ๋อ สี่ฮะอ๋อ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ของรายการเหรอ
เอาเอาละ
เอาก็เห็นวางอยู่ไม่ใช่เอาแล้วกินแล้วเฮ้ยไม่ได้ผมไม่ได้กินนะนี่นี่นี่ไป
เอา ขอบคุณคุณผู้ชมผม
ขอดูอันนี้
จัดการเลยอ้าว
ครับ คือคือคือพอมันเป็นอย่างนี้ได้นี่ผมผมคิดว่ามันเริ่มเราเริ่มมีมีมีแนวทางแล้วแหละน้องมนเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ก็แสดงว่าตัว
ครับผม
Product เองอ่ะ
ครับ
อ่าแพ็กเกจมันมีอยู่ในตัวเหมือนกัน
มันมีอยู่แล้วตัวมันเป็น
อ่า
packaging ในตัว
และตัวแพ็กเกจในเอ่อตัวมันเป็น packaging ในตัวเป็นเป็นสิ่งที่มันจะหุงในตัวเป็นสิ่งที่มันจะเก็บ
อืม
ใช่
ทุกอย่างอยู่ในนี้ในตัวเนี่ย
ใช่
งั้นเราอาจจะใช้แค่ดีไซน์ความแตกต่างหรือว่า
อ่า
ค่ะ
หรือว่าจะดีไซน์เรื่องของจุดเด่นเน้นมันให้มันขึ้นมานะอันนี้อันนี้อันที่หนึ่งเรื่องของ
ครับผม
Product
Product ครับ
ค่ะ
เรื่องอันที่สองก็เป็นเรื่องของร้านค้าของคุณเนี่ย
อืม
อ่า
เอ่อบางทีเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องคงต้องไปดูว่าไอ้ไอ้รูปร่างของการจัดร้านค้าเนี่ย
ครับผม
มันมันจะแตกต่างจากร้านอื่นอย่างไรคือสมมติร้านอื่นมันเรียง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 กันเยอะแยะเยอะแยะ
อ่าครับ อ่า
เยอะไปหมดเต็มไปด้วยป้ายหมดเราอาจจะต้องเรียบเรียบอยู่ร้านเดียวแล้วดูแบบดูดีอะไรเงี้ย
ครับผม เออนี่ไง
นี่ก็เดี๋ยวจะไปวิเคราะห์กันดู
ครับผม
แล้วทำไมเราต้องขายเฉพาะบางที่เท่านั้นคะอย่างอย่างในนี้เขาให้ข้อมูลไว้ด้วยนะว่าแหล่งขายเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ที่เองค่ะอย่าง
นี่นี่นี่ อืม
ทำไมฮะ
เช่นที่นครปฐมพระปฐมเจดีย์ตลาดหนองมน
อ่า ครับ
แม่สวิงหนองเบน
หนองเมน
แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็น
ที่นครนครสวรรค์
มันมันอาจจะเป็น signature หรือที่ขึ้นชื่อ
คือแป้งงงว่าทำไมไม่มีที่กรุงเทพอะคะคืออยากกินต้องไปต่างจังหวัดเท่านั้น
แล้วแต่ คุณผู้ชมแต่ผมว่าพี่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 ฝ้ายเอาเปรียบผมอะ
มี ทำไมฮะ
ผมมีกระบอกเดียวพี่ฝ้ายซัดสองกระบอกเลย
ครับผม
นี่เราจะสู้ได้เหรอเนี่ย
ก็เป็นเรียกว่าเป็น มือกองสองกระเดือกไป
อ๋อ
ครับผม
ฮะ
อืมน่ากิน
อืมอ่ะ น่ากินนะฮะระหว่างนี้คุณผู้ชมก็กลืนน้ำลายกันไป โอ้นี่กินหัวด้วยนะ กินหัวคือคือกินหมายถึงหัวข้าวหลามที่มันเป็นแบบเป็นกะทิใช่ไหม
เป็นกะทิอะโกรธ
จริงเหรอ
อ่าใช่
นะ มาอร่อยสุดเลย
อ้าวจริงเหรอ
เออนั่นน่ะสิ
เอ้ยคุณผู้ชมผมต้องขอสารภาพนะ
ครับผม
ผมเพิ่งกินข้าวหลามครั้งแรกในรอบสิบปี
จริงเหรอคะ
จริงป่ะพี่
จริง
คือทุกครั้งครั้งนี้อาจารย์ปุณก็จะทานพวกสเต็กนะครับแล้วก็ red wine นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสเต็กปลาก็ white wine
ดูดีไป
ครับผม
ผมจมอยู่ตามร้านลาบอ่ะ
อ๋อครับผมก็เป็น
คือ คือสาเหตุที่ผม สิบปีที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้กินข้าวหลามเลยไม่ได้ทานข้าวหลามเลยคุณผู้ชม
เออทำไมทำไมทำไม
เพราะว่าไม่มีคนซื้อมาฝากเลย
ครับผม
แกะยังไงผมเป็นคนขี้เกียจ
อ๋อ
เออจริง
แกะยากแกะยากมากไม่ใช่อาจารย์ตองไม่ฉีกฉีกมาให้ผมผมไม่กิน
ไม่ผมไม่
เขาต้องทุบมาให้ก่อน
คือคนธรรมดาในฉีกไม่ได้พี่เพราะว่ามันต้องมีเอ่อ
อืม
biceps เนี่ยที่แข็งแรงมากนะครับมันต้องแข็งแรงเพราะว่ามันต้องง้างพอง้างนี่มันต้องเตะอะไรนะเกร็งมาจากไฮโปทาลามัสเนี่ย
ไม่นะคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วฮิปโปโปเตมัส
ตรงเนี้ย ไฮโปทาลามัสเนี่ยมันต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เหรอ
คือคืออันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งนะน้องมนนะ
ครับ
ก็คือว่าเนื่องจาก เพราะเพราะมันเป็นภาภาชนะ
ใช่
และแพคเกจจิ้งในตัวแต่ความยากลำบากที่ทำให้ผมไม่กินมันก็มีก
ครับผม
อืม
ใช่
็คือการที่
แกะยาก
แกะยากกินยากบางบางบางเจ้าไม่ได้ทำอาจจะไม่ได้ทำให้แกะได้ง่ายขนาดนี้
เนี่ยแกะง่ายเนี่ยไม่ต้องใช้
ไม่
อืม
อะไร
บางเจ้าบางเจ้านี่ทุบมาซะน้อยเลย
อันนี้แกะง่าย
ละเอียด
อันนี้คือทุบมาแหลกแต่บางอันนี่ทุบมาแบบแป๊กแป๊กโอ้โห
ทุบอันนี้อันนี้ยังเรียกว่าทุบมาแหลกนะฮะ
ครับผม
บางเจ้านี่ทุบมาไม่ให้แหลกเลย
คือทุบมาไม่ให้แหลกเลย
เออไม่ให้กูแหลกเลย
โอ
ดังนั้นอาจารย์
โอ้
้
ก็เลยคอมเมนต์ว่าจริงๆที่ยากอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันแกะยาก
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่า ไม่ไม่ใช่มีคนไม่ใช่ไม่มีคนซื้อข้าวหลามให้ผม
ค่ะ
อืมอืม
เป็นของฝากนะ
อ๋อ
อืมอืมอืม
แต่มีนะมีแต่ว่าผมก็เอาไปให้คนอื่นต่อเพราะอื้อหือ
กิน
ต้องไปเอาสันมีดมาเคาะปากปากปากเออหรือว่าต้องมาปอก
ใช่
อื
ผมไม่เอาผมไม่กิน
ม แล้วอาจารย์ตองมีความคิดเห็นไหมคะว่าเหตุใดทำไมเขาถึงยังคงสภาพความที่เป็นข้าวหลามแบบนี้เพราะมันน่ากินหรือว่าเพราะว่ามันมันเก็บแล้วก็ไม่เลอะ
คือง่ายๆนะผมว่าผมว่าป่าไผ่เนี่ยมันมีได้มีเยอะในภูมิภาคเรา
เวลาเอาไปฝากต่างจังหวัด ค่ะ
ป่าไผ่ช้อนเหรอเอาช้อนป่ะ
ช้อนช้อนนะช้อน
โอ้โหพี่พี่แฮนมาผมงานให้มา งานให้มาพี่กินเซียนได้ไหม
ได้
กินเซียนได้ใช่ไหมเออกินเซียนได้
ขอบใจ อ่าต่อต่อเอาปลาไผ่ปลาไผ่
ปลาไผ่เนี่ยมันมีเยอะในภูมิภาคเรา
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
ที่พอมันมีเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็หาง่ายแต่อีกอันนี้ที่ผมชอบมากคือกลิ่น
ค่ะ อืม
กลิ่นเนี่ยแล้วมันไม่ไม่พอนะคือเวลาเราบางร้านเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเยื่อ
เยื่อ
เยื่อของ
อืม
ไผ่
ไผ่เนี่ยที่มันจะมันจะ
ติดมากับ
มันติดมาแล้วมันทำให้หอมหอม
แต่ว่าไฟเคยเห็นแบบที่มันมีขายอันเล็กๆอะอาจารย์ตอง
ครับผม
คือเป็นแบบแกะมาให้แล้วเรียบร้อยแต่มันก็ดู
บาดปาก
มันก็ดูไม่น่ากินป่ะแต่อันนี้แบบมันมีทั้งเสี้ยนดูกินลำบากมันดูโอเคนะ
มันไม่ ถูกไหม
อ่ะงั้นงั้นเบรกนี้เรา เรารู้จักข้าวหลามแล้ว
ครับ
อืม
ไอ้นี่เป็นได้ทั้งแพ็กเกจเป็นได้ทั้งภาชนะ
ค่ะ
อืม
เป็นได้ทั้งอุปกรณ์หุงต้มในตัว
อืมอืม
สามารถที่จะ contain หรือบรรบรรทุกไปไหนก็ได้
ใช่
นะก
ดังนั้น
ินยาก
อืม
คอมเมนต์อาจารย์บอกว่ากินยาก
คอมเมนต์จากผมกินยาก
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยว
ทุบให้แหลกยาก
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปติดตามกันไหมคะว่าเราได้หาตัวอย่างแบบที่มัน work แล้วมันก็มีการขายได้แล้วก็ดู
อืม
อืม
น่าสนใจจริงๆอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องการขาย
ใช่คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราเราลองไปดูตัวอย่างดูซิว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็นแบบอื่นๆบ้างเนี่ย
อืม
มันจะมีแบบไหนบ้างเผื่อ
อืม
ค่ะ
แม่น้องเนี่ย
อ่า
จะมีหนทางนะจ๊ะเจอกันช่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
รายการเราเนี่ยนะมีทุกอย่างจริงนะยกเว้นมารยาท
ฮะ สาระเราก็มีเหรอ
เออเหรอไม่มีเหรอ
ไม่มี